Safe Zone ช่างคิดก่อนใช้ ช่างใช้ก่อนทำ เพราะชีวิตไม่มีปุ่มย้อนกลับ สวัสดีครับ ผมนายศุภกฤษ จันทร์เทานะครับ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดานะครับ วันนี้จะมาเสนอนวัตกรรมนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับโมเดล Safe Zone นะครับ จากประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชางานช่างนะครับพบว่านักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ขาดทักษะทางด้านความปลอดภัยนะครับ นักเรียนบางคนใช้เครื่องมือไม่ถูกประเภทนะครับ หยอกล้อกันขณะปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ไม่รู้จักอุปกรณ์ป้องกันนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับด้วยความตระหนักนี้นะครับ ผมจึงจัดทำนะครับโมเดล Safe Zone ขึ้น และจัดเข้าไปร่วมในรายวิชานะครับ ในการจัดทำแผนการสอน ซึ่งกระบวนการจัดการไม่ได้ยากนะครับ มี ห้า ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง S Scan นะครับ ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบนะครับ ตรวจสอบสิ่งของ ตรวจสอบเครื่องมือ ว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ สอง A Analysis นะครับ วิเคราะห์งานที่จะทำนะครับ วางแผน แล้วก็ดำเนินการทำงานนะครับ ต่อมานะครับ F โฟกัสกับสิ่งที่ทำ ไม่หยอกล้อกันขณะปฏิบัติงานนะครับ ตั้งใจในการทำงานนะครับ E นะครับ Execute Safety นะครับ ปฏิบัติงานตามขั้นตอนนะครับ ถ้าเราทำงานตาม step ตามขั้นตอนเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการทำงานตามขั้นตอนเนี่ยจะได้ผลยังไง ไม่ซับซ้อนนะครับ สุดท้าย Zero Accident นะครับ อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับ จากการที่ทดลองใช้ Safe Model ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชางานช่าง เพื่ออาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ พบว่าร้อยละเก้าสิบห้านักเรียนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง และนักเรียนสามารถสวมชุด พี พี อี ได้อย่างถูกต้องนะครับ นักเรียนสามารถวางแผนคิดวิเคราะห์ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนไม่ได้แค่สร้างชิ้นงาน แต่นักเรียนได้ฝึกการคิด การวิเคราะห์ และการวางแผนในการทำงานด้วยนะครับครับ จากผลการดำเนินงานนะครับ จากห้องเรียนหนึ่งสู่ห้องเรียนหนึ่งนะครับ เพื่อให้นักเรียนทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับ Safe Zone ไม่ใช่แค่แนวปฏิบัตินะครับ แต่ควรเป็นวัฒนธรรมของความปลอดภัยนะครับ Safe Zone ช่างคิดก่อนใช้ ช่างใช้ก่อนทำ เพราะชีวิตไม่มีปุ่มย้อนกลับ ขอบคุณครับ
สามสิบวินะครับสามสิบวิทำไม่ได้ของแผ่นนะ
เฮ้ยเป็นอะไร
เล่นกล้ามทั้งชีวิต ทีเดียวทีเดียว ไม่ได้เข้าเวท